หมอลำเรื่องสมัยหมอลำใจเกินร้อยปีที่9โดยการนำทีมงานของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัย กับขอบคุณทางผู้สนับสนุนหลักเป็นอย่างบริษัทดีเวอรี่ดีไลท์จำกัดบริษัทของโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรผลิตภัณฑ์วัดแคร์ผลิตภัณฑ์นพรัตน์เส้นผมและวัดแคร์โดยคุณเครื่องดื่มM150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยM150ลดก็ได้50 บาทหมอลำสูตรใหม่ซิต้าเอเฮดดีสกัดบริสุทธิ์100%ผัดเส้นผิวของครับบูธปีศาจพร้อมกันแดดในทุกสูตรคำคืนวันนี้กับพระคุณทางคณะกรรมการวัดจำศรีครับให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยได้มาเป็นส่วนหนึ่งในบริงานอาจให้กับงานบุญประจำปีของพี่น้องชาววัดจำศรีครับขอบพระคุณทางทีมงานคณะผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ขอบคุณทางพี่ๆเจ้าที่ตำรวจผู้ทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายครับผมพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับพี่น้องชาวอำเภอกุมภวาปีและพี่น้องจังหวัดอุดรธานีเดินทางให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้ขอพี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้องแฟนเพลง ไปสนุกสนานกันต่อยังอยู่บริการการชมคอนเสิร์ตในช่วงแรกมอให้กับศิลปินพระเอกคนเก่งพระเอกโมธนเดชพระเอกมีปนเวศน้องคณิตศิริการน้องกะอีเกตมณี
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะก็เยอะมาไกลๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่กูโอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะก็เยอะมาไกลๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่กูโอ้แม่ยอดชู สัญญามันเราแต่เธอที่เธอรักจริงนะเออนั่นนอนนอนได้แอบละเมอเปิดถึงเธอเปิดถึงเธอ
เจ้าคนของเขาเสียเจ้าหลอก
อาจารย์พี่หลอกขอให้พี่ตาย
สาบานที่ฟ้า
โอ้ไอวันไลโอ้ไอวันไล
พี่ตัวเบเบอ่ะพี่ตัวตะละลาพี่ตัวเบเบอ่ะพี่ตัวตะละลาพี่ตัวเบเบอ่ะพี่ตัวตะละลาพี่ตัวเบเบอ่ะ
ฮักพี่ดึกกับลวงบลอกฮักเจ้าพลวันบอกกิมบอกกอกฮักนักเนื้อไผ่ฮักจาดนักแน่เอ่ย
ต้องรวยอันน้ำลายที่เอาไม่อยากของเสียคนหลายใจ
ผู้ชีพบาทอัพก็มีฮื้อนะ
พี่จุเบเบอ่ะพี่จุตะละลาพี่จุเบเบอ่ะพี่จุตะละลาพี่จุเบเบอ่ะพี่จุตะละลาพี่จุเบเบอ่ะ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะก็เยอะมาไกลๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม้กูโอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะก็เยอะมาไกลๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม้กูโอ้แม่ยอดชู พี่จะพูดประเด็นนี้พี่พูดความจริงเรื่องบนกี่ห้องคุณรักเดียวใจเดียวจะไปเชื่อดูเสื้อกี่ลิงจะไปตีดูลิงกี่เสื้อ
ไม่ต้องมาอังลิงอังเสื้อเล็บแบบสองอังเสื้ออังลิงรักกันจริงก็แหละกี่บัตรชาชาที่ต้อง
เชื่อพี่เถอะมัน ร้อยมากันเลยเฮ้ย แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่อูโอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่อูโอ้แม่ยอดชู โอ้โอ้ โอ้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 งัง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  รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล่อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกล
ที่ตัวเบเบ้อะที่ตัวตะละลาที่จูเบเบ้อะที่จูตะละลาที่หกเบเบ้อะที่หกตะละลาที่โมเบเบ้อะ
ขอเสียงแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อยจังหวัดอุดรธานีดังๆหน่อยครับ ขอเสียงแดนเซอร์ดังๆหน่อยดิ มา
ที่ตัวเบเบ้อะที่ตัวตะละลาที่จูเบเบ้อะที่จูตะละลาที่หกเบเบ้อะที่หกตะละลาที่โมเบเบ้อะ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักที่ไม่อูโอ้แม่ยอดชู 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 แม่ผู้ใดเลือกลูกเนาะบัดนี้เนาะ
แม่ไปป้อนอยู่ทางไหนเนาะ ลูกแล้วมาเอาลูกซะก่อน
จะบอกว่ารักรักเธอสักหมื่นล้านคำพูดย้ำๆว่ารักเธอรักเธออาจจะเพียงแค่ตัวอักษรต้องรอมาก่อนนำหน้า เสมอรอเรือรอแล้วรอเรารอคำตอบจากเขาคนที่ใจอยากเจอรอนานๆมันทรมานหัวใจเป็นคำตอบสุดท้ายว่าฉันรักเธอจะกี่พศก็ยังรอได้เสมอ แล้วแต่เธอจะกรุณา
ลูกขึ้นมาป้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
วันเดือนลับลาท้องฟ้าเปลี่ยนสีแต่ใจฉันนี้ยังเฝ้ารอวันสบตา เพราะคำว่ารักมันก็งามดุจดวงจันทราเสน่หาในทุกทิวา ราตรีเสน่หาในทุกทิวา ราตรี หัวใจนี้มันมีเพียงหน่วยหัวใจนี้มันมีเพียงหน่วยหน่วยเดียวตอนนี้ที่ให้แต่เธออยากแต่เกิดคอยหักอาบ้านหรือว่านักเพียงละบอนน้องใจมันบอกมองหาเสาคำเที่ยวโคตรจับมาใจนั้นจับเลย อยากบอกว่ารักรักเธอรักเธอยืนก็เสนอกลอกและปอบยอมทุกอย่างอยากบอกว่ารักรักเธอรักเธอ รอวันได้เจอกับเธอคนที่ใจว่างแต่เธอเท่านั้นอย่าปล่อยฟ้าลำพังเพียงแค่ระยะทางที่ขอให้เธอมั่นคง ตกลงกันดีๆบ่น้องตกลงกันดีๆบ่น้องจะของความหักมันกันอยู่เป็นแฟนกันแล้วน้องกับอ้าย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 ไม่สอนหัวพนักฟังไม่ฟังพนักคงดับใดใจให้ใจมันเดินหาแต่เจ้าบ่อยู่บ่เศร้าได้ยินบ่ ได้ยิน อ
ฝากผลงานเพลงใหม่ของพระเอกโมธนเดชด้วยนะคะ รอรักรอเธอ
ฝากพี่น้องกลับไปรับชมได้ใน YouTube หมอลำใจเกินร้อย111ครับหรือหมอลำใจเกินร้อย Official ด้วยนะครับ ในแพลตฟอร์ม TikTok ก็สามารถเล่นแผ่นเสียงได้แล้วฝากพี่น้องไปเล่นได้เด้อ ขอบคุณครับ
ลูกมอด
ว่ามันไม่ใช่หนีดิมานั่งหาลูกอ่ะ
ไม่ใช่นี่หรือเปล่าเนี่ย
ลืมลูกตีเมื่อกี้นี่
ลูกที่ใส่ กูว่าเป็นว่าไปหาเหรียญบ้าวลูกลูกลืมเต่าไว้ทั่วที่ทะเดนดอก กูกับเงินคือกันลูกแท้ๆนี่แหม่จะได้จะเล่นผู้บ่าว
เพื่อนไปเต้นเด้งดึงอยู่เมื่อกี้นี่
หนียับออก ลูกโมด
ครับแม่
คือรอแท้ โอ้ยแม่ละเบิ่งแต่ในยูทูบ
แม่มาตาใสนี่
ฮะ
มาตาใส
พุ่นแล้วมันจะใช่บ้านพุ่นละ ไก่บ่ กันว่าหมอลำฟรีไก่ไปได้แม่กะน้ำเบิง ก็ซื้อบัตรอยู่ใกล้ๆแม่ก็บ่ไปเบิง
โอ้ย
มันผีพี่
เราขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ย
เอาก็ขึ้นมาหาลูกตลอด
เอาบืนตายขึ้นมาอย่างทั้งเวทีพี่
เอาอยู่ตารางมันแหย่กันให้แม่ไว้อยู่ใกล้ๆใกล้ซีสมกับคิดฮอดจะไม่ละเนาะ หนีซุ่มซ่า จ้อยกับจ้อยแหงกับแหงยับไปไกลๆ ถึงลูกโมดจ้อยลูกโมดกับจ้อยแบบผู้ดีดอกลูก
ไอ้ยายแจ็คกี้ผัวเจ้ามาพูนะ
ใส่
นั่น
โอ้ยขัดได้ผัวผู้ยังสี่กูเผาหีถีบแล้ว
เพิ่นกวักไปยังนะกวักเมื่อบ้านแล้วนั่นน่ะ
จะไปถีบไปบริโภคคนอยู่หัน ลูกโมด
เจ๊อ๋อ90
พี่น้อง ขอบคุณเจ๊อ๋อ90 ล้านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแบบไม่พัชรีเนี่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบแม่มึงอย่างมาท่านไหนพ่อบาทอยู่
ผัวเจ้ามาหา
โอ้ย เต่าพี่เป่า เอาชูขึ้นได้ประตูขึ้นมาได้
เอา มึงกับขั้วหลัวมึงบ่สวย
โอ้ย
ได้50 บาทแล้วยังอีก50เป็น100
เสียให้ลูก
เติมบ่แม่
พอยังเอาตัวนั้นเอามาแล้วแม่โจ๊กแล้วแม่เงิน โอ้ยไปรับจ้างตัดอ้อยได้200พันนะ90 ล้านเบิดแล้วโอ้ยกูเมื่อยกันเนาะ สาธุเด้อกันถือ90 ล้านระเบิดเด้อกูถือเด้อ ให้กูถือวันละ2,000บ่พอใจค่าเลขเลยมันดีแล้ว
เสียดหยังอะนี่
ลูกมอด
เสียดหยังเปล่า
ให้แม่หอมแก้มแน่
เอาเร็วๆเอา
หยุดหยุดกูสิเฮ็ดหยัง
มึงก็หูจักว่ามือนี้นี่แหม่
มึงหนี อย่าจะมาใกล้ลูกโมดกู เหมารถ800มันจะใช้วันเนี่ยหอมแก้มพระเอก
อีผักไล่ยางมึงเอ้ย
ก็ดีก็ดี ลูกหมด แม่ใจอีก200ไม่ให้แม่จูบนะลูกว้าย โอ้ยอีผี
ความง่ายก็เติ้นบัด
อีผี